ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกปรับท่านั่งให้ถูกส่วน อย่างสบายสบยแล้วก็ผ่อนคลายตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของถามเราหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายง่ายอย่างสบายสบายอย่างผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นเย็นอย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะตั้งสบาย ตั้งผ่อนคลายค่อยๆวางใจไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนุ่มๆทำใจให้นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆต้องเบาๆ ต้องสบายสบายใจจึงจะรวมได้ง่ายนะจ๊ะต้องสบายสบายอย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะให้นิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายสบาย แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่อยู่ในกลางดวงใสใสคือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึง่งหรือก้อนน้ำแข็งใสใสกลมกลมเหมือนดวงแก้ว ให้นึกธรรมดานึกสบายสบายคลายเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอย่างนั้นแหละนึกสบายสบายตั้งสบายสบายตั้งใจใส,ส่ นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนแต่ต้องสบายนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆไวสบายโดยประกรรมภาวนาะในใจ เบาๆว,ว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกระทั่งไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งๆเฉยยนิ่งๆน,น,นุ่นนนมๆเบาๆนะจ๊ะประคองใจกันไปอย่างเนี้ยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะให้นิ่งนุม่มเบาสบายเดี๋ยวใจจะถูกส่วนเอง เมื่อเราทําถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจก็จะถูกส่วนเวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างเง่ายงแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นพลงจะเป็นช่องว่าง ร่างกายจะขยายให้ออกไปจนหายไปเลยเหมือนกลื่นไปกับบรรยากาศแล้วใจก็จะอยู่นิ่งๆลงโลงกลางอาวกาศถ้าเราทำถูกวิธีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเอง เลื่อนกันไปเองจะไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลายจะสบายจะเหลือแต่สติกับสบายคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกาย อย่างไม่กดดันต้องสบายต้องใจเย็นเย็นต้องนิ่งนนุ่มนมนันรานต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจจะใสเอง จะสว่างขึ้นมาเองหลับตาแล้วก็จะไม่มืดมันจะมีความสว่างภายในแต่งแต่เหมือนฟ้าสังสางเรื่อยไปจกนกระทั่งเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าจะใสเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตา ใส่ยันสบายสำหรับพฤทิธรรมเป็นแล้วนี่นะจ๊ะเข้าถึงดวงธรรมได้การนิ่งในนิ่งต่อไปก็เรื่อยๆฝึกหยุดแรกให้ํำนอนให้คล่อง หยุดแรกเนี่ยจ๊ะสำคัญมากทีเดียวเดี๋ยวหยุดในหยุดต,ต่อไปเนี่ยก็จะง่ายแม้ทำไปแล้วเนี่ยก็ต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งๆน,นุ่มๆดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ ให้ใจนิ่งน่งอยู่ในกลางดวงใสใสด้วยใจที่เยือกเย็นถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วนดวงนั้นก็จะขยายออกไปเองขยายไปรอบตัว แต่ยังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่งๆเฉยๆถ้าตั้งใจมากแม้เห็นดวงแต่ก็จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุกจะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกเคือเลยความทุกจะยังเข้าไปถึงความสุขเป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่ง ในในระดับ90%แต่ยังกดดันอยู่คือยังมีความพยายามที่จะใช้กำลังบังคับภาพนั้นจึงยังแข็งแข็งมมีนุ่มยังติดนิสัยหยาบหยาบทางโลกทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก็ต้องใช้ความพยายาม ต้องออกแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นทางทำมันกลับตละลปบัดต้องง่ายๆต้องสบายบายถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยดวงมันจะอ่อนนุ่มจะใสๆและจะขยายออกได้ ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นจนเรายอมรับว่าน,นี่คือความสุขที่ไม่เคยเจอยิ่งใจเรานิ่งๆนุ่มๆน,นานๆจากนิ่งนุ่มนานๆก็จะกลายเป็นนิ่งนุ่มแล้วก็หนาแน่นเป็นนิ่งแน่น แต่บ้านิ่งนุ่มแน่นแล้วก็นานนานเขาวน้ดวงกาจะใสสว่างขยายให้เราเคลื่อนก็ไปสู่ภายในดวงนั้นได้อย่างง่ายๆพอเรทาทำตรงนี้ซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยๆให้คล่องให้ชำนาน แม้ทำนานแล้วก็ยังต้องนำซ้ำๆการเคลื่อนกับไปสู่ภายในก็ยิ่งเงยความสุขก็เพิ่มพูนขึ้นทับสวีขึ้นมาจะเราไม่ต้องการอะไรเลยจากดวงนี่ก็จะผพาไปเห็นดวงในดวงไปเรื่อยๆเ,เลย ้าดวงจะเชื่อมกับกายก็จะมีหกดวงซ้อนๆกันอยู่ที่ใสละเอียดบริสุทธิ์จะซ้อนๆกันอยู่ดวงนี้ก็จะปรับสภาวะของใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ครันใจให้ใสใส,ใสบริสุทธิ์ก็จะเชื่อมกไปถึงกายภายในได้อย่างง่ายๆเราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเองอยู่ข้างในตัวของเราเนที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญ ในอริยบทของสมาธิถึงตรงนี้เราก็ต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำคือทำทุกวันไม่ว่างเว้นนะจ๊ะแม้เราอยู่ทางโลกจะทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมี ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่งฝึกตรงนี้เอาให้คล่องให้จำนอนเดี๋ยวการปรับสภาวะก็จะเป็นไปเองใจก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องทำซ้ำๆบ่อยๆเนืองๆ ภาษาบาลีว่าภาวิตาภาหุลีกตาตั้งบ่อยๆตั้งหนึ่งหนึ่งแม้ทำตำนานแล้วก็ยังตั้งบ่อยๆตั้งหนึ่งหนึ่งซ้ำๆพอมั่นคงแล้วแล้วก็ เราจะอาศจรใจกายภายในเป็นกายมนุษย์ละเอียดนี่เราจะย่อให้เหลือนี้เดียวเล็กเท่ากับลายเข็มก็ยังเห็นชัดเจนเหมือนเห็นตอนโตเหมือนกายขยายโตโต ซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมากสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่ภายในกลางกายของเราแม้เล็กเท่ากับลายเข็มก็เห็นรายละเอียดของกายนั้นได้ในทุกๆก,กาย ทำเป็นแล้วก็ต้องมาฝึกตรงนี้ให้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเ,เลยกายภายในก็จะปรับสภาวะจากกายของขอเครือหัดจนกายมนุษย์ละเอียดที่ปรมมละลูปพรมให้สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงกายพระข้างในคือบวชภายในเป็นพระธรรมกายข้างในใสๆเหมือนค,คล้ายๆการบวชภายนอกังแต่กระหัตมาเป็นนาคจากนาคมาเป็นเนร จากเน่มาเป็นพระก็มีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆก็กมาแต่ละภพบต่ละชาติก็ต้องการมาสะสางอาาทาที่ไม่บริสุทธิ์ให้มันหมดสิ้นไปให้เหลือแต่ท่าทามที่บริสุทธิ์ล้นล้นเพือเป็นกายพระ และกายพระก็จะต้องกลัน่นกันต่ต่อไปเรืเร่อยๆจะกะต้องสุดท้ายเป็นกายพระอระหัน์นั่นแหละสาบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายจะต้องสาสางสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไปใ่อยู่ในธาตุในธรรมในเห็นในจำในคิดในรู้ของเรานี่แหละ ไอ้มันหมดสิ้นไปด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งเพราะจะน้กคำว่าใจหยุดนิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึงใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้สำเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆกลันธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นให้สะอาดให้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลันนั่งทำซึ่งเป็นที่ลองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆกลานตั้งเห็นจามไปลูกคือใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติจะต้องสาสางกันอย่างนี้ไปแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย มนุษย์จะเมื่อยจะรู้เรื่องเพราะพยายามมานมาบดบังเอาไว้เขาจะประกอบธาตุทำเอาที่ไม่บริสุทธิ์มาบดบังเอาไว้ที่เราได้ยินมาอวิชานั่นแหละให้เราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือประมาณชีวิต แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรนอกจากไม่ให้รู้แล้วก็ยังทำจิตของเราให้หมืดคือหลับตาแล้วเราหมุดจนกระทั่งเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมืดมีความสว่างมีความลับของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับตัว,ว,วราสรปสัตว์แลสะสพสิ่งทั้งหลาย อยู่ตรงนั้นสิ่งที่เบทบังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณทั้ง้าตั้แต่กามาจันทะพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้นคือตรึงใจของเราพยามารเขก,ก็ดึงใจของเราไปตรึงติดไว้กับสิ่งภายนอกติดในรูปเสียงกลิ่นรสสมัติธรรมลม ติดในลาบยศสันเสริญแบบโลกโลกแล้วก็ให้มีความกโกรธความผูกพยาบาทกัดแค้นใจกันไอจิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ภายนอกแล้วก็ให้สงสัยในเรื่องราวต่างๆ แต่เรื่องพบเรื่องชาติเรื่องอ,งอไะไรสลับพัดแม้ผ่านดาต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยว่าเราจะทำได้ไหมหลังเลสงสัยอยู่นอกเดี๋ยวยสงสัยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นสงสัยเยอะแยะเลยตรึงไปติดเหล่านั้นจิดก็จะไปคิดวนๆ,ๆเหล่านั้น อาไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่องความทอ้อความง่วงอะไรต่างๆแบบโลกโลกเขาอย่างนั้นแหละติดแบบเรื่องโลกโลกเมื่อถูกบทบังดีความไม่รู้แล้วก็นิวรอนง้า5อย่างนี้เป็นต้นใจของเราก็เลยมืดบอดติดทางโลกก็หมดเวลา กับชีวิตทางโลกแถมในการกระทำของตัวยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอีกใจยังไม่หยุดเลยมีแต่ทยานอยากไปในสิ่งเหล่านั้นเป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปได้วยปัญญาในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิตหรือความเป็นจริงของชีวิต ซึ่งตรงข้ามกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากผ้นทุกข์อยากไป,น,ปนิพพานอย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบให้ได้วยปัญญาเพราะฉะนั้นใจหยุดีจึงเป็นสิ่งสำคัญมากมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ดังนั้นเราควรจะให้เวลากี่ยวกับเรื่องใจหยุดหนึ่งให้มากๆเราจะได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตที่สำคัญนี่จะได้สะสางธาตุธรรมิจากิโลของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิจ์จึก็ต้งธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ธาตุไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมกับความสุข ความสะอาดควา,าวาความสว่างความสงบความสูงส่งของจิตใจเป็นต้นและความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความเป็นจริงซึ่งเป็นความรู้จรแจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเพราะความสว่างภายในเกิดทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายภายใน เห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายในที่ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเ,เห็นเป้าหมายชีวิตได้ชัดเจนพลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อขจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไปใจก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์สว่างสวัย สว่างกาไปเรื่อยๆพาในเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้รู้ทุกคนหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆให้ไปถึงความสว่างให้ไปถึงดวงตามภายในให้ได้ ห้กไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วคือกายธรรมถึงพระธรรมกายให้ได้กายองค์พระที่ใสที่บริสุทธิ์สวยงามมากประกอบด้วยลักษณะมหาบุุษครบ้วนทุกประการเกตด,ดอกบัวตูมใสเกินความใสใดๆในโลก นั่งสงบนิ่งอยู่บนแผน่นชาดเราจะใสสว่างไอต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ